สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดรังชันโรงกันนะครับ ก็รังนี้ผมเลี้ยงมานะครับ บังคับเลี้ยงมาปีหนึ่ง ปีกับอีก1เดือนนะครับ ก็ ใช้วิธีไปต่อจากรังของมันเลยนะครับ ต่อโดยตรงนะครับ ให้ดูนิดนึง เดิมนะครับ ท่อนี้เป็นท่อที่ผมต่อ กับรังเดิมของมัน แล้วก็เข้ามาที่ในกล่องพลาสติกนี้นะครับ แล้วก็มาเปิดฝาด้านหน้า เปิดรูด้านหน้าให้เข้านะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็คิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้วแหละ ก็เลยเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ประมาณ เกือบเดือนที่แล้วประมาณ3อาทิตย์ได้มั้งผมก็ อุดรูนี้แล้วก็ถอดออกมานะครับ เอารังใหม่ไปใส่แทน แล้วก็ย้ายรังนี้ออกมา ตั้งที่ใหม่นะครับ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่จะมา เก็บน้ำผึ้งกันแล้วนะครับ เดี๋ยวขอ เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ตัดเลย คือผมใช้ไอ้ตัว ผมใช้พลาสติก แล้วก็เอาเทปอะครับ ปิดไว้นะฮะ กรีดเลยดีกว่า เพราะว่ายังไงก็ต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในรังนะครับ ชันเยอะมาก จริงๆขี้ชันพวกนี้ผมเก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้เนี่ย จริงๆจะเก็บให้มันเอาไว้ใช้ในรังนี่แหละครับ โห เริ่มโดนกัดแล้ว ตอนนี้ผมกำลังโดนรุมกัดอยู่นะ กัดก็ไม่เจ็บนะครับ กัดแค่รู้สึกว่าโดนกัดเฉยๆ มันชันโรงมันเป็นผึ้งที่ไม่มีเหล็กในนะครับ ข้อผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงของผมก็คือวันนี้ผมไม่ได้ใส่สวมหมวกคลุมผมมา ตอนนี้มันมุดตามหัวผมอะ <laughs> ผม คือไม่อยากจะบี้มันอะบอกตรงเลย โอ้ ลืมไปแล้วว่ามีตัวนี้ด้วย ลืมไปแล้วว่ามีรังไข่ด้วย ผมจะเอาเฉพาะน้ำหวานนะครับผมจะไม่เอารังไข่ไปด้วย ก็ตัดให้มันเหลือไว้แค่นี้พอ พอดีว่าผมจะเปลี่ยนไอ้ตัวพลาสติกนี้ด้วยไงผมไปได้พลาสติกแข็งมาแล้ว อันนี้ก็เลยเอาออกซะดีกว่า หอมกลิ่นน้ำผึ้งมาก ครับ โอ้ ให้ดูภายในรัง นี่ครับ พวกนี้คือน้ำหวานนะครับน้ำหวาน อันนี้คือ นี่ครับตรงนี้คือรังไข่นะครับ รังไข่ ส่วนที่เห็นเป็นสี เหลืองๆออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนั่นคืออาหารนะครับซึ่งเป็นเกสรผลไม้ เกสรดอกไม้เกสรผลไม้ประมาณนี้นะครับผมจะเก็บเอาเฉพาะน้ำหวานไปทานนะครับ โอเค อุ้ย นึกว่าจะกัดไม่เจ็บก็เจ็บอยู่นะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเอาตัดแต่งอันนี้อีกนิดหน่อย มีคำแนะนำว่าให้ใช้น้ำผึ้งทาก่อนนะครับทาตามมีดมันจะได้ไม่ติด แต่ที่ติดเนี่ยคือตัวชัน จริงๆมีดนี่ผมก็ทำความสะอาดมาแล้วนะ มันจะดูดำๆหน่อยมีดเก่าใช้ในครัว ลองชิมดูแล้วหวานมากครับเมื่อกี้ นี่ครับได้มาโอ้ ตัวเยอะเลยอ่ะขอโทษทีขอโทษที ตาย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 แบบนี้แย่เลย ข้าน้อยขออภัย นี่นะครับใส่ จะไม่เอาไปเยอะจนหมดรังนะครับ จะเหลือไว้ให้มันทำเป็นอาหารบ้างนะครับ นี่มาแล้ว ตอนนี้ผมกำลังโดนโจมตีอย่างหนักเลย โอ้โห อีกอย่างหนึ่งที่ลืมนะครับ ผมลืมใส่ถุงมือ เหนียวเหนอะติดมือไปหมดเลย โอ้ มีดทำงานไม่สะดวกครับ เอาพลาสติกดีกว่า อุ๊ย เจ็บ นี่ กัดเจ็บ โอ้โอ้โอ้เจ็บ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  ออกไป ผมเอาพลาสติกตัดเอาดีกว่า นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่ผม เอาชันโรงมากิน ปกติกินแต่ผึ้ง ตัดยากมาก มันเหนียวว่ายางไม้อะ โอ้ยร่วง โอเคผมว่าผมพอแล้วแหละ เหลือไว้ เก็บไปประมาณครึ่งรังเองนะครับที่เหลือก็เหลือไว้ให้มันเป็นอาหารนะครับ นี่ผมเอาไปแค่นี้นะครับ ชั่งจากน้ำหนักดูไม่น่าจะถึง3ขีดนะประมาณ2ขีดได้นะครับโอเคพอแล้วแค่นี้แหละ อย่าเบียดเบียนกันให้มากนักเลย <laughs> แหมพูดซะดีเลย แล้วทีนี้ผมก็จะเอา นี่พลาสติกใหม่นะครับมาปิด ก็เดี๋ยวหา อ๋อ นี่แหละไอ้ตัวที่เป็นปัญหาเพราะมันดันเอามาติดกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมาติดกับอยู่กับ ไอ้ตัวเนี้ยพลาสติกเนี่ย พยายามหาชันเก่านะครับชันยางจากรังเก่านี่ ไปแปะไว้ที่ข้างที่รูที่มัน ออกนะครับประตูทางเข้าที่มันออก โอเคครับ เสร็จสิ้นภารกิจ ดูซะหน่อย อุ้ยลืม โอเค นี่ครับ ใสกว่าเดิมเยอะ ดูสะดวกกว่าเดิมเยอะ เรียบร้อยครับ โอเค สวัสดีครับ